ในโลกของ Roblox มีนักพัฒนาเกมมากมาย แต่หนึ่งในคนที่สร้างตำนานเอาไว้ คือชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจนเดล หรือชื่อจริงเจนเซนวิลแมดสัน เขาเกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน ปี 1997 ที่ประเทศนิวซีแลนด์ เติบโตมาเหมือนเด็กทั่วไป แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดา คือความหลงใหลในเกมและการสร้างสรรค์ โลกเสมือนกลายเป็นสนามเด็กเล่น และเขาตัดสินใจว่าจะสร้างเกมให้คนทั้งโลกได้เล่นมัน ปี 2017 ในห้องใต้ดินเล็กๆ ที่บ้านของเจนเดล เจนเดลเริ่มต้นเส้นทางนักพัฒนา เขาก่อตั้ง Splitting Point Studio โดยความฝันและคอมพิวเตอร์เพียงไม่กี่เครื่อง ช่วงแรกของเกมเขายังไม่ได้ดังมาก แต่เขาไม่เคยหยุดพัฒนาเลย จนในที่สุดผลงานอย่าง Bed War Wiki Wizard และ
Field Trip Z.
ก็เริ่มมีผู้เล่นนับล้าน แต่ความสำเร็จที่เปลี่ยนชีวิตเขาจริงๆ คือการเข้ามาดูแลเกม Grow a Garden จากเกมเล็กๆ กลายเป็นปรากฏการณ์โลก ยอดผู้เล่นพุ่งสูงถึง 21 ล้านคนพร้อมกัน ทำสถิติแซงทั้งเกม Fortnite และเกมอื่นๆ ในประวัติศาสตร์ Roblox มียอดเข้าชมทะลุ 21 พันล้านครั้ง และกลายเป็นหนึ่งในเกมที่เติบโตเร็วที่สุดในแพลตฟอร์ม ปัจจุบัน เจนเดลกลายเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาที่มีรายได้สูงสุดใน Roblox และรายได้ต่อเดือนแตะถึงระดับ Six Figure หรือหลายล้านบาทต่อเดือนเลย แต่สำหรับเขา ความสำเร็จไม่ใช่แค่เงิน มันคือการได้เห็นผู้เล่นจากทั่วโลก ยิ้มแย้มและสนุกไปกับผลงานของเจนเดล